สวัสดีเพื่อนๆครับ ตลาด crypto ในวันนี้ก็เริ่มหมดแรงนะครับ หลังจากที่ภาพรวมของ crypto เนี่ยมีสัญญาณการอ่อนแรง หรือสัญญาณการกลับตัวใน time frame 4 ชั่วโมงเกิดขึ้นครับ bitcoin ลงมาทดสอบ 116,000 ดอลลาร์ก็จ่อที่แนวรับสำคัญแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะรับอยู่หรือเปล่า ส่งผลกระทบต่อภาพรวมเอาคอยด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าภาพรวมเอาคอยถึงแม้จะมีการเบรกออกมา แต่ก็มีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นด้วยทำให้เอาคอยทั้งกระดานเทรดในตอนนี้กำลังร่วงลงมาพักตัวทดสอบ low เดิมอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกแบบเรียลไทม์โมเมนตัมต่างๆ ตามความเป็นจริง ไปพร้อมกันครับว่านี่จะเป็นเพียงแค่การพักฐานเพื่อไปต่อ หรือจะหลุดโครงสร้างแล้วปรับตัวเป็นขาลงต่อจากนี้ เราฟังพร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 กันยายน และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่าตลาด crypto ในวันนี้เนี่ยกลับมาแดงเถือกอีกครั้งหนึ่งครับ โดยเฉพาะเอาคอยหลากหลายเหรียญนะ เพราะว่าในฝั่งของภาพรวมเอาคอยเนี่ยนะครับมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นทำให้เอาคอยเนี่ยนะครับกำลังเกิดการร่วงลงในวันนี้ครับ ซึ่งผมจะพามาเจาะลึกตามความเป็นจริงกันครับว่าการพักตัวหรือการร่วงในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการพักตัวเพื่อลุ้นไปต่อ หรืออาจจะมองว่า altcoin season เนี่ยใกล้ที่จะจบลงนะครับก็เดี๋ยวจะพามาเจาะลึกให้ฟังเพื่อนๆได้วางแผนกันเพิ่มเติมนะครับจะได้เป็นประโยชน์ในการเทรดของเพื่อนๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับตามรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับเหมือนจะมีข่าวออกมาว่านะครับเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนตุลาคมค่อนข้างสูงนะครับก็ตามรายงานล่าสุดสูงถึง 93% แล้วนะครับนี่อาจจะยังเป็นข่าวดีของสินทรัพย์เสี่ยงอย่าง crypto อยู่ก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาวางแผนเจาะลึกนะครับมุมมองต่างๆไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยละกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันใครครับที่เพิ่งมารับชมฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตทุกๆวันนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สมัคร Member YouTube ครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์มีการอัปเดตแผนเทรด crypto ประจำสัปดาห์กันด้วยนะครับเพียงแค่กดสมัครหน้าช่องตกเพียงแค่เดือนละ600บาทหรือวันละ20บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับส่วนใครนะครับไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายสามารถติดต่อแอดมินที่ Discord นะครับจะมีกติกาในการเข้ากลุ่มแบบฟรีๆนะครับเพื่อนๆครับเรามาอัปเดตภาวะตลาดกันเล็กน้อยเลยกันนะครับซึ่งภาวะอารมณ์ล่าสุดนะครับจาก Fear and Greed Index นะครับยังอยู่ในภาวะปกติเช่นเดิมนะครับอยู่ที่52นะครับก็ยังไม่ได้เลือกทางที่แท้จริงสักทีนะครับตลาดก็ยังคงลังเลเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ในฝั่งของสถิตินะครับเพื่อนในช่วง Q3 ปี 2025 เนี่ยนะครับน่าจะเป็น Q3 ที่ปรับตัวได้ดีที่สุดแล้วนะครับในรอบ 4 ปีล่าสุดเลยนะครับปี 2022 นั่นเองนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่าความคาดหวังของเราเนี่ยก็คือ Q4 ฉะนั้นแล้วเนี่ยยังไม่เริ่มต้น Q4 เลยนะครับก็อยากให้เพื่อนอดทนรอตามสถิตินิดหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตมุมมองในวันนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆครับ Bitcoin เองเนี่ยนะครับผมก็ได้บอกไปแล้วในคลิปเมื่อวานว่า Bitcoin ขึ้นมาด้วยสัญญาณการอ่อนแรงนะครับมีการค้างสัญญาณ bearish divergence อยู่เรื่อยๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในฝั่งของโครงสร้างราคายังไม่ได้เสียนะครับแล้วก็โมเมนตัมยังคงเป็นฝั่งขาขึ้นแต่เริ่มมีแรงเทขายมากขึ้นแล้วนะครับระมัดระวังในการย่อพักตัวเอาไว้ด้วยซึ่งใครที่เทรดในภาพใหญ่เนี่ยครับ run trend ในภาพใหญ่ผมจะมองว่าสักประมาณ 118,000 ดอลลาร์ถ้ายังไม่หลุดไม่มีอะไรน่ากังวล ส่วนใครที่เล่นเก็งกำไรในภาพ short term ผมมองว่าหลุด low นี้นะครับประมาณ 114,000ดอลลาร์เนี่ยนะครับ EMA เส้นสีเหลืองเนี่ยหลุดเนี่ยต้องออกมาแล้วนะครับสำหรับใครที่เล่นเก็งกำไร ใครที่เล่น run trend โฟกัสจุดนี้เก็งกำไรโฟกัสจุดนี้นะครับเนื่องจากในภาพ short term เนี่ยนะครับจะมีความผันผวนจากสภาพคล่องเกิดขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นว่าสภาพคล่องเนี่ยมีการกระจายตัวเป็นกรอบนะครับประมาณ 114,600เลยก็ประมาณ 119,000ดอลลาร์นะครับซึ่งผมจะมองว่าโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยนะครับจะวิ่งปรับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยตามเทรนด์ไปก่อนยังคงมีจนกว่าว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตาม Dow Theory นะครับแล้วก็มุมมองที่ผมมองผมยังคงมองเหมือนเดิมอยู่ 2 เคสด้วยกัน 1 ก็คือ QM pattern ก็คือ Bitcoin ขึ้นมาเพื่อที่จะจบรอบครับในทางกลับกันครับถ้า Bitcoin ขึ้นมาแล้วเนี่ยมีการเคลียร์สัญญาณ Divergence ออกไป ไม่มีสัญญาณการกลับตัวตรงนี้ ผมจะมองว่า Bitcoin นะครับจะทำ all time high ได้ แล้วก็แค่ run ไปตาม EMA นะครับฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้มาทำนายอนาคตว่าผมรู้แน่ๆว่า Bitcoin จะขึ้นหรือจะลง ผมรู้แค่ว่าเราจะ action ยังไงถ้า Bitcoin มีพฤติกรรมบางอย่างเกิดขึ้น จะกดเทรดฝั่งขาขึ้น หรือจะกดเทรดฝั่งขาลง หรือจะทับมืออันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สำหรับใครที่จะกดเทรดฝั่งขาขึ้นครับก็รอในการย่อพักตัวสักประมาณ 114,000 แถวๆนี้หรือ low เดิมที่เป็นไส้เทียนนะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะมีการลงมาทดสอบ TP นะครับผมจะมองเป็นการ break high หรือขึ้นมาทดสอบ high เดิมนะครับประมาณ 118,000 จนถึงประมาณ 120,000ดอลลาร์นะครับฝั่งของขาขึ้นไปก่อน การที่จะโฟกัสเทรดฝั่งขาลงเนี่ยนะครับจะต้องให้ราคามีการ confirm การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างก่อน ผมถึงจะโฟกัสเทรดฝั่งขาลงตอนนั้น เพราะว่าผมไม่ได้ทำนายอนาคต หรือผมไม่ชอบกดเทรดปลายไส้เทียน ผมจะรอให้ตลาดเป็นคนเฉลย เหมือนที่ผมบอกนะครับผมเป็นเหาฉลามทำตามสิ่งที่กราฟเฉลยสำหรับ bitcoin ผมจะมองเป็นการพักตัวเพื่อที่จะยังลุ้นในการไปต่อหรือ sideway ออกข้างได้นะครับ bitcoin ผมมองแค่นี้ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของภาพรวมของเอาคอยกันบ้างครับ ภาพรวมเอาคอยเนี่ยนะครับก็เกิดแรงเทขายชัดเจนนะครับจากสัญญาณ bearish divergence ที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นสัญญาณการกลับตัวหรือสัญญาณการพักตัวที่จะเกิดขึ้นได้ ซึ่งหากนะครับภาพรวมเอาคอยเนี่ยยังไม่หลุด low ล่าสุดตรงนี้ ผมจะมองเป็นการพักตัวเพื่อลุ้นไปต่อ อ้าวแล้วแอดอย่างนี้เนี่ยแล้วเราจะเข้าเทรดหรือไม่เข้าเทรดล่ะครับคำตอบง่ายๆก็คือว่าหากลงมาแล้วเนี่ยนะครับมีสัญญาณการกลับตัวบางอย่างเกิดขึ้นแถวๆช่วงนี้ที่ไม่หลุด low เดิมลงไปเนี่ยคือราคาลงมาแถวๆเนี้ยเริ่มมีแรงซื้อเนี่ยเหมือนแบบพฤติกรรมแท่งเทียนแบบเนี้ยเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามา เราแค่โฟกัสเทรดในการช้อนเพิ่มเติม นะครับแล้วเราก็วาง SL แค่นั้นเอง นี่คือสิ่งที่เราทำได้นะครับเราก็กดเทรดแบบนี้ แต่ถ้าเขาลงมาแล้วเนี่ยนะครับดันเป็นแท่งเทียนที่มีแต่แรงเทขายเกิดขึ้น การที่จะโฟกัสเทรดเราแค่เอามันออกไป อยู่เฉยๆทับมือ ส่วนคนที่มีของถ้าหลุด low ล่าสุดตรงนี้ เราแค่ cut นะครับนี่คือสิ่งที่เราวางแผนในการเทรดนะครับฉะนั้นผมจะมองเป็นการพักตัวเพื่อลุ้นไปต่อไว้ก่อน หรือพักตัวเพื่อ sideway ออกข้างนะครับในกรอบของสามเหลี่ยมอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องรอดูโครงสร้างที่หน้างานแบบ real time อีกทีนึง ก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆใน Discord เลยกันนะครับหากมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือจังหวะในการเข้าเทรด เรามาเริ่มต้นที่ ethereum ครับ ethereum เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรนะเพื่อนๆโครงสร้างตรงนี้นะครับก็มีการยก low อยู่ยังไม่หลุด low ล่าสุดตรงนี้เลยนะครับฉะนั้นผมจะมอง ethereum เนี่ยจะมองเป็นการ sideway อะไรกันนะครับจากการที่ break out ออกมามองเป็นการ sideway ในกรอบแบบนี้นะครับแล้วก็ลุ้นในการไปต่ออยู่แล้วกันนะครับจนกว่าว่าโมเมนตัมจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือหลุด low ล่าสุดตรงนี้ผมจะมองว่าเริ่มไม่สวยแล้วนะครับโอเคมาต่อที่ Solana นะครับ Solana เนี่ยมีแท่งเทียนในการกลับตัวที่ชัดเจนมากๆใน time frame 4 ชั่วโมงซึ่งเรา run มาตั้งแต่ในแถวช่วงก้อนนี้แหละนะครับใครที่นะครับถือของอยู่อยากจะแบ่ง TP บางส่วนก็ได้นะครับเพราะว่าภาพ daily ก็มีสัญญาณการกลับตัวเช่นเดียวกัน อาจจะเกิดเป็นการพักตัวแบบนี้ได้นะครับหรือลงมาทดสอบ EMA ได้สำหรับใครที่อยากจะ run trend ต่อไปก็ run ตาม EMA ได้นะครับผมจะมองว่าการพักตัวลงมาทดสอบ EMA ปิดหลุดเมื่อไหร่แค่ออกมานะครับเก็บ profit ออกมาทันทีเอาเป็นในฝั่งของ Dogecoin กันบ้างในกันนะครับ Dogecoin ก็เป็นเหรียญที่ผมโฟกัสเหมือนกัน ก็ตอนแรกมองว่าอุ้ย Dogecoin เนี่ยครับควรต้องไปต่อได้แล้วนะครับทั้งมีข่าวเรื่อง ETF ด้วยนะครับแต่ว่าล่าสุดก็หนีไม่พ้นกับภาพรวมของ altcoin นะครับที่เกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับพอ Dogecoin เองนะครับผมก็มองเป็นในฝั่งของชุด run trend ในภาพระยะสั้นตาม EMA เช่นเดียวกันนะครับโฟกัสที่ low ล่าสุดนะครับประมาณ 0.2555 แถวๆนี้นะครับหรือภาพ4ชั่วโมงเนี่ยจะเห็น low ชัดเจนก็คือ low ล่าสุดตรงนี้นะครับที่จริงๆเราไม่ควรหลุดเลยนะครับก็จะมองเป็นชุด sideway จากการ break out ครับแบบนี้ก็คือ Dogecoin เนี่ยลงมาได้ แต่ไม่ควรไปหลุด low ล่าสุดนะครับเพื่อให้โมเมนตัมเนี่ยยังคงสวยงามอยู่แล้วลุ้นในการไปต่อได้นะครับซึ่งอาจจะใช้เวลาสักประมาณสัปดาห์หน้านะครับก็ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวผมอัปเดตแบบเรียลไทม์กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับโอเคมาต่อที่ SUI กันบ้าง SUI เนี่ยผมก็เพิ่งจะปิดไม้ margin ไปแถวๆช่วงนี้ก็แจ้งเพื่อนๆใน Discord ไปแล้วนะครับซึ่ง SUI เองเนี่ยเบรกออกมาไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวในภาพ4ชั่วโมงนะครับแต่ว่าเกิดขึ้นในภาพ daily ด้วย ซึ่งเหมือนกันเลยนะครับทุกเหรียญผมจะมองลุ้นในการพักตัวทดสอบ low เดิม แล้วอาจจะ sideway ออกข้าง หรือถ้ามีแรงซื้อก็ค่อยโฟกัสในการเทรดเพิ่มเติมในจุดนี้ แล้วลุ้นในการไปต่อนะครับจนกว่าว่าจะมีการหลุด low ล่าสุด อันนี้ก็จะออกมา wait and see ทันทีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่วางแผนก็ทำประมาณนี้ เพื่อนๆครับในฝั่งของไอเดียการเทรดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมจะอัปเดตแบบเรียลไทม์ใน Discord เลยกันนะครับ ทั้งในฝั่งของ grid bot นะครับที่ผมใช้ปั้นพอร์ตแล้วก็ Margin แล้วก็จังหวะในการกดเทรดเพิ่มเติมในการคลาสในการสอนเทรดทุกๆ สัปดาห์ครับผมมีการอัปเดตกับเพื่อนๆใน Discord นะครับก็จะมีในฝั่งของ State นะครับที่เอาไว้พูดคุยกันนะครับเพื่อนๆสามารถตามเข้ามาฟังกันได้ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับเพียงแค่สแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่ม เพื่อนๆกด Open Ticket ตรงนี้นะครับจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมา เพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเอง แล้วสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ เช่นสวัสดีครับ ต้องการเข้ากลุ่มครับ เดี๋ยวจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีและกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับ เพื่อนๆครับสรุปในคลิปนี้เนี่ยนะครับ crypto ก็มีสัญญาณการอ่อนแรงระมัดระวังนะครับในการพักตัวแถวๆช่วง low เดิม ถ้าไม่มีแรงซื้อเนี่ยนะครับก็ไม่ควรไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย ถ้ามีหลุด low ล่าสุดเนี่ยครับก็ต้อง cut ออกมา wait and see ทันทีนะครับ เพราะว่าเราโฟกัสตามที่โครงสร้างของตลาดนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องติดดอยแล้วก็ไม่ต้องทนดอดาวที่มันเยอะนั่นเองครับ ค่อยไปหาจังหวะในการเข้าเทรดใหม่เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจังหวะไหนที่ผมจะกดเทรดหรือไม่กดเทรดเนี่ยนะครับ ผมจะอัปเดตเพื่อนๆใน Discord เท่านั้น เพื่อนๆก็สามารถ ตามเข้ามาจอยกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์ของผมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจได้พูดคุยเพื่อนคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ